สวัสดีค่ะ พอกันเหลือจากกันน้องเคท <laughs> อารมณ์ดีอีกแล้ว มื้อนี้ก็อยู่น้ำหน่อยอีกแล้วจ้าอาเจียวไปล้างขวดนม มื้อเช้าอาเจียวก็บอกไปจังหันแต่เช้าๆ <laughs> อารมณ์ดีค่ะ เขาถอาบน้ำแล้วจ้ะ เฮ้ยอ่ะ อะตุ๊ตะ ตุ๊ตะ เฮ้ย โอ้ย ตื่นเช้ามาก็อารมณ์ดี ตื่นเช้ามาก็อารมณ์ดี โอ้ยยังเป็นเฮ็ดคือ โอ้ยยังเข้าตา มึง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  อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 อยากว่าแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อนาริตะค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูชื่อนาริตะค่ะ อ่ะใช่ไหมคะ อย่าบ่เอาบ่เอา มึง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  อ่ะหนูชื่อนาริตะค่ะโอ้นะโอ้ขี่รถตะเสาค่ะ ขี่รถตะเสาค่ะ โอเคอยากจะขอ โอ้โอ้ มึงมึงมึงอ่ะอยากเบิ่งกับเบิ่งมึง เฮ้ยอ่ะ อ่ะตึงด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 ึง มึน อันนั้นชื่อนาริตะค่ะ เฮ้ย ยิ้มเปิดเปิด ยิ้มเปิดเปิด อันนู้ชื่อนาริตะค่ะ วาย หาว อันนั้นชื่อนาริตะค่ะ อะแมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากะกะยุ่มก้น ตุ๊ตะ อะตุ๊ตะ มึงมึงมึงอะยืนยืนตรงยืนตรง โอ้โหโห เฮ้ย ฮ่า ฮ่า หมุนไปซ้าย อะตึงอะดึงดึงอะดึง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 เบิ่งโทรศัพท์คุณล่ะ อู้ไผอยู่ในโทรศัพท์นั่นเบิ่งเบิ่ง ไผนั่นน่ะ โอ้ยืนยืนมือเว้ย ผู้ใดนั่นน่ะ ไผนั่นน่ะ อันยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน อาเจียวกลับไปล้างขวดนมให้น้องอยู่จ้าบ่ทันได้มา ยิ้มหวานเลยค่ะ แมงมุมขยุ้มหลังคาแมวกินปลาหมาไก่ขยุ้มก้น กัดคนกันนะ กัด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  ลุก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  อะจึงอะดึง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  อะก่อนนั่นนั่นนั่นนะ ก่อนนั่นนั่นนั่นนะ แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมาไก่ขยุ้มก้น โอเคอยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี จะฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ <laughs> ตื่นเช้ามากะอารมณ์ดีจ้ะ เห็นหน้าหนูก็ฮ้องโลดยิ้มเปื่อยเปื่อย <laughs> เฮ้ย ตีคิวนะคะ ตีคิว ตีคิวตีคิว จึง อารมณ์พัดตึง ลมพัดตึง จึง จึง <laughs> โอ้ย โอเคอยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ <laughs> อันนี้หวานนะนี่หวานนี่หวาน อาจจะมือแปะแปะจะมือแปะแปะ เอาเอาเฮ็ดของเห็นแล้ว อุ้ย เฮ้ย ตุ๊ตะ ใครชื่อตุ๊ตะคะ อ่ะใครชื่อตุ๊ตะคะ โอ้ยอยากได้ของเล่นมัน ฮะเสร็จแล้ว ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ อันหน่อยนี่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 หน่อย แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระยุ่มก้น บังบังบัง เอาบังยัง อัลลาลาลา อัลลาลาลา เฮ้ย ข้างแขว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  ผมกับว่าท่านเดี๋ยวอันเป่าอยู่จ้ะเดี๋ยว มันเดี๋ยวมา ฮึบ อย่าจกปากก็เอาเอา เฮ้า อ่ะดึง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  แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระยุ่มก้น แห่ ให้พี่หลอกกันเร็ว แห่โอ้ยอ่ะ มันกินมาได้เด้ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหานมให้กินเบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่นอนม เบิ่งนี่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  ฮับ กินนมกินนมกินนม กินนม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  กินนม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  ฮึบ กินนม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  เบิ่ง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 เอานมให้กินเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันเนี้ย ทำเล่นเด้ ให้กินนะเล่น เอออย่าดึง กินนมเหรอจ้ะ ยกขาขึ้นมายัง เจอละ อันนี้หวานเลยค่ะ นี่หวานเลยค่ะ ตุ๊ตาเอ้ย ตุ๊ตาเอ้ย ตุ๊ตาเอ้ยอ่ะ เมืองขาโอ้ย ยกขึ้นมายัง เดี๋ยวเราจะกินข้าว มึงมึงเดี๋ยวเอาลูกอยู่ อันนี้มาเลยค่ะอ่ะลูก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  ลูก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  เฮิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หมุนแป๊บหนึ่ง อ่ะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบ อ่ะแม่งุมก็ยุ่งหลังค่ะแมวกินปลาหมาก็ยุ่งคน มาก็คน เอาเลยอย่ามาจับบ่ได้บ่ได้จะขอเอามือเข้าปากกันนะ ฮัลโหล เธออยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ ก็จะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ คือนางเมืองดีแท้ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป <laughs> เนี่ย มิจิรี ตุ๊ตะ อ่ะเบิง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 อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเบิงเบิงเบิงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนายตั้งมายัง สวัสดีค่ะ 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 เออ รถ รถมันวืน อันหนูชื่อนาริตะค่ะสวัสดีค่ะ เอาหิวข้าวบ่ กินข้าววะ <laughs> หิวข้าว จ้าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจะเอาอัน หาข้าวให้น้องกินก่อนน้องหิวข้าวแล้วคือจ้า ปกติยามมื้อเช้าตื่นมาสิให้กินข้าวโอ้ยมันสิหงาย <laughs> เฮ็ดอีหยัง <laughs> หมูเฮ็ดหยัง อ่ะหมูลงหมูลงหมูลง หมูลงเร็ว <laughs> ยิ้มเสย จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำนะจ้าช่องมีแค่นั้นนาริตะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะบ๊ายบายค่ะ